สวัสดีครับท่านผู้ชมช่วงรู้รักพลังงานโดยปตท.สผ.ในวันนี้นะครับปกตินะครับท่านผู้ชมเวลาเราสร้างบ้านเนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นปีหรือว่าหลายๆเดือนเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้หมอกจะพาท่านผู้ชมมาดูบ้านหลังหนึ่งครับซึ่งใช้เวลาสร้างเพียงแค่เจ็ดวันนะครับแถมยังช่วยลดในเรื่องของการใช้พลังงานได้อีกด้วยแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับเอาเป็นว่าตามหมอกมาชมกันเลยดีกว่าครับ ครับท่านผู้ชมและตอนนี้นะครับหมอก็อยู่กับอาจารย์สุนทรนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับทำไมบ้านต้องเป็นทรงกลมครับอาจารย์
ที่เราทำบ้านทรงกลมเนี่ยพื้นผิวของตัวบ้านจะน้อยมาก
ครับผม
และทำให้การสูญเสียความร้อนหรือถ่ายเทความร้อนระหว่างภายนอกภายในนี่น้อย
อืมครับ
ค่าก่อสร้างก็ถูกสร้างง่าย
ครับ
สมัยก่อนเราจะพบว่าบ้านมีปีกมีหางอะไรยื่นเยอะแยะต้องการแดดแต่เราใช้วัสดุยุคใหม่ซึ่งกันแดดกันฝนกันร้อนกันชื้น
อืม ใช่ครับอาจารย์
โดนแดดเต็มที่ในข้างในยังเย็นเฉียบอยู่เลยนะครับ
อืม มีแนวความคิดจากอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็เราเห็นว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนใช่ไหมฮะ
ครับผมอาจารย์
ถ้าเราสร้างบ้านอย่างนี้เนี่ยหลังนี้ทั้งหลังนี่ติดแอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยเราใช้เซลล์แสงอาทิตย์เพียงแค่
อืม
สิบ ตารางเมตร
ครับผม
แล้วก็ใช้แอร์ไม่ถึงครึ่งตัน ทำให้บ้านหลังนี้เย็นสบาย แล้วก็ไม่ต้องรบกวนไฟฟ้าจากที่อื่นเลย มันก็เป็นการแก้ปัญหาภาวะโลกร้อน
อืม ครับผมอาจารย์
และเทคนิคตัวนี้นะครับ ผมว่ามันเป็นโลกแห่งอนาคต
ระบบการจัดการภายในบ้านหลังนี้ค่อนข้างจะครบวงจรเลยทีเดียวใช่ไหมครับอาจารย์
ที่นี่จะมีครบทุกอย่าง แล้วก็เป็นบ้าน
อืม
stand alone อยู่ตรงไหนของแผ่นดินก็ได้ บนป่าบนเขาบนบึงบนดอย
ครับผม
เพราะเราไม่ต้องพึ่งพาน้ำไม่ต้องพึ่งพาไฟจากภายนอกแล้ว
ครับ ครับผม
นะครับ มันมันเหมือนกับว่า เมื่อแก้ปัญหาสภาวะโลกร้อนเนี่ยเราต้องแก้ปัญหาจริงๆ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไปทำ
อืมใช่
มันต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ต้นเหตุก็คือตัวบ้านต้องใช้พลังงานน้อย
ครับ
ใช้ทรัพยากรน้อย
ครับผม
ก่อสร้างง่าย หลังนี้ใช้เวลาก่อสร้างจริงๆเนี่ยนะครับภายในเจ็ดวันเนี่ยเราสร้างเสร็จแล้ว
ครับ เจ็ดวันนะคุณผู้ชมโอ้ค่อนข้างเร็ว
เจ็ดวันนี้สบายๆนะครับ ตัวแอร์ความร้อนจากแอร์จากแสงอาทิตย์เนี่ยเราเอาความร้อนที่เหลือจากแอร์เนี่ยมาทำน้ำร้อนสำหรับอาบ
ครับผม
ส่วนน้ำนี่เรารีไซเคิลหมด
อืม
น้ำจากจากห้องน้ำห้องส้วมเนี่ยภายในแปดชั่วโมงเนี่ยสะอาดกว่าน้ำประปา
อาจารย์ครับแล้วพื้นที่ทั้งหมดของตัวบ้านหลังนี้ใช้มีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับอาจารย์
เสร็จแล้วผมคิดว่าพื้นที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ตารางเมตรครับ
บ้านเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยมันกลมใช่ไหมครับอาจารย์แต่ว่ามันสามารถอยู่ได้ยังไงโดยที่ไม่กลิ้งไปกลิ้งมาอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ครับ โอ้ยเราออกแบบอย่างดีเลยครับ
ครับ
เรารับแรงลมได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อื
กันแดดแผ่นดินไหวเนี่ยผมว่า
ม
เจ็ดแปด ริกเตอร์สเกลนี่สบายสบายนะครับ
ครับ
ในอนาคตเนี่ยหลังนี้จะหมุนได้ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นจำนวนห้องหรือว่าการใช้ก่อนเหมือนบ้านปกติเลยป่ะครับอาจารย์
คือเราเหมือนบ้านปกติแต่มันแค่ยุคอวกาศเนี่ยข้างบนเนี่ยเราทำเป็นเตียงนอน
อืม ครับผม
สำหรับดูดาวดูเดือน ส่วนข้างล่างเป็นห้องรับแขกที่เป็นคล้ายๆห้องคาราโอเกะและห้องสารพัดประโยชน์อาจจะมีไมโครเวฟมีตู้เย็นสำหรับ
ครับ อืม
ปรุงอาหารเล็กๆน้อยๆคืออยู่กันเหมือนกับ
ครับ
sweet hotel
โอเค วันนี้หมอก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์สุนทรเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้ความรู้กับเรา ขอบคุณครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับผมแล้ววันนี้นะครับ ช่วงรู้รักพลังงานโดยปตทสผหมดเวลาลงแล้วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ